เอากลับสบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของดำเมืองชนเนาะพี่น้อง ที่นี่บ่ดำสิมาแกะกล่องกับทีมงานเนาะกับเอื้อยเพิ่น ก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีฝากมา
อ่า
จากฝั่งไทยเนาะส่วนรายละเอียดอะ คนส่งมาน่ะ จะให้เอื้อยเป็นคนเล่าเนาะ
พอดีมีอันพี่น้องเนาะทางฝั่งไทยเพิ่นแชตหาทางเพจ
เนี่ย
thip channel เนาะพี่น้องว่า
ไม่ได้
อันน่ะเห็นแบบว่าทีมงาน ออกแล้ว <laughs> แขกบ่ได้รับเชิญ
ได้ได้
อันน่ะเห็นอันน่ะทีมงานเนาะฮ้องเพลงมักฮ้องเพลงเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยแบบว่าอยากส่งไมค์มาให้เนาะเพื่อ
เพิ่นอยากสนับสนุนเนาะ
อ่าเป็นการสนับสนุนเนาะทีมงานเนาะพี่น้องนี่ตอนนี้ก็ฮอดแล้วเนาะซึ่งใช้เวลา วันที่ยี่สิบห้าเดือนเจ็ด มื้อนี้วันที่แล้ว
ที่สี่
เก้ามื้อเนาะพี่น้อง
มาพี่ละ
แปดเก้ามื้อเนาะจึงฮอด ช่วงนี้โควิดมันก็เลยแบบว่าฮอดช้าเนาะ
อืม เนาะ
อันนี้ก็ของฝากจากพี่พงษ์ศิริกุลเนาะจากฝั่งไทยเนาะขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ อ่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะเนาะว่ามีหยังแหน่ <laughs> อากาศเย็นๆเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าส่งไมค์
ได้ไม่เสียงดีหรอกนะคือสมางเสียงมวนนั่น
เลย เพิ่นแบบว่าประกอบเองกับมือเนาะ
เออแต่ก่อนนั้นคือใส่ไม้อะกระจกเก่าเนาะพี่น้อง เพิ่นน่าจะเห็นบอกว่าเราใส่อันสกอตดำเนาะเขียนกดเนาะเนาะ ถ้าทาติ้งในได้หนึ่งมันจะดักแกะแกะแกะขั้นบอกกับแบบเสียงขาดขาดไปเลยตัวใส่ไปเนาะ เพราะว่าซื้อซื้อตัวก่อนก็ห้าร้อยเนาะพี่น้องแต่ว่ามันหัก คือว่าอะไรคุณภาพมันอยู่ที่มันบ่คืออยู่ที่นะเขาเจ้าก็บอกว่าดีแต่ว่าพอบัดเฮามาใส่แล้วก็เนาะ
แกะแล้วได้จังมา
เดี๋ยวอ่ะอ่าพอเราแกะออกมาแล้วก็สิลองเบิ่งคุณภาพเลยเนาะพี่น้อง
แทงแทงแทงเพิ่นบอกว่าอันนายแกะเลยให้ลองแหน่เด้อนี่นี่
เดี๋ยวลองลองเลยนะพี่น้องจักหน่อยเพราะว่า นักห้องเขาก็อยู่นี่แหละ
นักของมาพอดี
อ๋
อ๋อ
โอ้คง
อ
ใช่
แก่เลย
โอ้ใส่อะนะคือกันอยู่บ่
บ่แล้วคนละอย่างกันเลย
บ่คือ
โอ้ยาว
อันนี้ใส่อย่างเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะ
เนาะ
อืม
คงแก่เลย บ่
เอาลอง
บ่เบิ่งต้น
อ่าโอ้อันนี้มีกล่องใส่นี่เนาะ
โอ้
อันนี้กล่อง
อ่าโตเสียเดียวบ่
นี่แหละของมีคุณภาพเนาะจะจะนักเลย
โอ้
เออคุณสมังยิ้มเนาะ
เป็นไม่อย่างนี้
ถือใจคัก
ต่างกันบ่
ต่างน้ำหนักกับจะมีน้ำหนักประมาณ
ต่าง อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งกลมันสิดีเลย
อ่ะ เพิ่นบอกว่าอันน่ะอยากให้อันน่ะลองให้เบิ่งเนาะพี่น้องเบิ่งดู
อ่ะเดี๋ยวสิให้ครูสมออ้างลองเลยเนาะ
คุณสมอง
ครูสมอ
คุณซำออย
ดีใจแฮงนะพี่น้องจนว่าผิด
ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะพี่พงษ์ที่ว่าส่งมาให้เนาะทีมงานเดี๋ยวเพิ่นสิลองเนาะว่าสิเป็นจั่งใด
โน่ เดี๋ยวลองให้เบิ่งกัน
อ่า
ลองอันไปเสียบไอ้ลิงดูครูสมาง
เดี๋ยวเพิ่นบอกว่า ลองเสียงไมค์ดูครับว่าเสียงนุ่มเสียงใสดีไหมเนาะ
เด้ ให้ไอ้ลิงอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเนาะพี่น้องให้อ่า
ขออนุญาตที่ตั้งก็ได้พี่น้องเด้อ
ให้ครูสมางอันเสียบอ่าไม้เนาะ
อ่า เพราะว่าเพิ่น
ถอดถอดตัวนี้ตัว
แม่น นี่เนาะพี่น้องก็ตอนนี้เราได้เสียบอ่าสายไอลิงเข้าไว้แล้วเนาะก็คือนี่ก็เป็นเสียงเสียงไมค์สดๆแล้วเนาะพี่น้องก็สุดยอดอหลีเนาะเสียงแตกต่างเก่าหลายเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาลองฟังเบิ่งเสียงครูสำอางลองเบิ่งเนาะ
ฮัลโหลฮัลโหลสบายดีพี่น้องรู้สึกว่าเสียงสำอางก็จะหนุ่มนวลขึ้นพี่น้องอ่าเสียงจะแบบมวนทุ่มดีเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สมอ่าสมกับของเพิ่นบอกของดีเนาะพี่น้อง <laughs> ของดีราคาต้องแพงพี่น้องเอ้ยคันของอ่าบ่แพงก็คือว่าของมันจะบ่ดี <laughs> อันก็สมเพิ่นเว้าอ่าแต่สำหรับคนเนาะพี่น้องจะบ่แพงเนาะเออสำหรับต่อไปเนาะเราจะมาอ่าฮ้องเพลงให้พี่น้องฟังเนาะนั่นก็คือน้ำท่วมทินเพียพี่น้องพอช่วงนี้ฝนตกหลายเนาะย่านน้ำท่วมเมืองชน <laughs> น้ำขึ้นล้นฝั่งไหลท่วมทางบ้านห้อมทินเพียพี่น้องต้องถูกสูญเสียบ้านห้อมทินเพียเสียผลละปูจูงเอางัวควายคนควายมั่งเพหางอูอุ้มเอาหลานอุ้มเอาลูกเขาถูกน้ำท่วมบ่อลงน้ำของล้นฝั่งไหลท่วมทางลัดเข้าในนาพี่น้องต้องหลั่งน้ำตาเลี้ยวลงทงนาน้ำท่วมล้นทงถ้าแขกสายฟองสิทานใต้น้ำท่วมจนหงพี่คือแต่เกียงบ่จงน้ำบ่ยอมลงโทสร้างใจดำลงเหือลงแห่แก่ของป้าเฮือนไก่ทานกามต้องแกงป่ายางอยู่ทางบ้านสารคามเทวันเจ้าเอ๋ยบ่เลยจะน่าใจดำปล่อยให้ฝนตกลงน้ำนำปล่อยให้น้ำท่วมเมืองสายฟองน้ำดินล้นฝั่งแล่นแต่ทางเที่ยวนั้นบ่มีกล้วยอ้อยต้องถือพัดนี้แสนเต็มที่แท้นอพี่น้อง ขอวอนเทวานาคานั้นสวยปกป้อง ปีหน้าอย่าให้น้ำนอง อย่าให้น้ำของนองท่วมถิ่นเพีย อ่าขอโทษขออภัยน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ากินของหวานเลยน้ำลายมัน <laughs> มันติดคอพี่น้อง ลงเหือลงแพ แก่ของป้าเฮือนไก่ทาน ข้ามทงแกงป่ายาง อยู่ทางบ้านสารคาม เทวันเจ้าเอ๋ยบ่เลยจะน่าใจดำ ปล่อยให้ฝนตกลงน้ำนำ ปล่อยให้น้ำท่วมเมืองสายคอง น้ำขึ้นล้นฝั่ง แม้แต่ทางเที่ยวนั้นบ่มี กล้วยอ้อยต้องถือพัดนี้ แสนเต็มที่แท้นอพี่น้อง ขอวอนเทวา นาคานั้นสวยปกป้อง ปีหน้าอย่าให้น้ำนอง อย่าให้น้ำของนองท่วมถิ่นเพียง อ่าเป็นจังได้เนาะพี่น้องเนาะก็รู้สึกว่า อ่าสำหรับไม้นี่ก็ถือว่าคักคักแห้งพี่น้องแบบมักเลยนะสำอางพอเวลาเฮาเว้าเลยแบบว่าเสียงแบบอ่ามันจะเข้ามาเต็มดูดหมายความว่าไม้มันจะดูดเสียงเฮาเข้าไปเลยหั้นนะเออถ้าว่าเป็นไม้ธรรมดาคือแต่กี้แบบว่า เวลาเฮาเว้าแล้วเสียงมันจะบ่อานาดูดคักหรือว่าดังมันจะบ่ดังคักนะพี่น้องอันนี้ก็ขอขอบมกขอบใจนำหลายๆเนาะสำหรับอ่าผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากมาให้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้สำอางก็ขอขอบใจหลายๆ อ่าไอพงศิริกุลเนาะที่ว่าฝากมาให้เจ้าขอบใจนำหลายๆเด้อหรือว่าอ่านสื่อภาษาไทยผิดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง <laughs> เออเนาะอันนี้ก็ ขอโทษนำหลายๆถ้าว่าผิดพลาดก็ได้ เอาเอาต่ออีกเพลงหนึ่งเนาะ เพื่อว่าอยากให้เพิ่นอ่าฟังแบบว่าเต็มอิ่มเนาะสำหรับเพลงเพลงนี้ สาวสีดอกแคเลี้ยวแลว่าเขาตำลา บูหานเก่าขานกันมา ยิ่งแบบนี้นะบูหานว่าดี ผมยาวคิ้วกงขนตางอนหูปทรงพอดี สายได้ได้เป็นสามีฮับพองว่าดีมีวาสนา สุดสวยโสภา บุญตาเมื่อได้ มาเห็น มาพบสมปองเนื้อเย็นอายอยากเป็นเจ้าของหัวใจ อยากมาไม้มันผูกสัมพันธ์กับน้องสามวัย เห็นแล้วอดกันบ่ไหว หัวใจอายแทบจะวาย สาวสีดอกแค งามแท้เดสมคำเขาสา งามกว่าหญิงในโลกา ดังมาลาหอมหวนซื่นใจ หากไผได้ สม ดมดอมนั้นต้องลงไหล สมคำบูหานกล่าวไว้ งามน้ำใจแท้น้อคนดี สุดสวยโสภีกุลสตรีดอกฟ้าสวรรค์ งามเด่นดังดวงพระจันทร์สวยลาวันลอยในนภา อายอยากไม้ปองประคองกับน้องแก้วตา ยานแต่บุญวาสนาบ่สมการดาสาวสีดอกแค อ่ะสวดสวดพี่น้อง ฮัลโหล test test <laughs> เฮ็ดเสียงรอด้วยนะครับพี่น้องครับ สาวสีดอกแค งามแท้เดสมคำเขาสา งามกว่าหญิงในโลกา ดังมาลาหอมหวนซื่นใจ หากไผได้สม ดมดอมนั้นต้องหลงไหล สมคำบูหานกล่าวไว้ งามน้ำใจแท้นอคนดี สุดสวยโสภีกุลสตรีดอกฟ้าสวรรค์ งามเด่นดังดวงพระจันทร์สวยลาวันอยู่ในนภา อายอยากไม้ปองเคียงคอกับน้องแก้วตา ยานแต่บุญวาสนาบ่สมการดาสาวสีดอกแห อ่าคันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษน้ำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพลงอ่านี่ก็บ่ค่อยได้ห้องด้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่โควิดมาก็บ่ได้ซ้อมเพลงเพลงนี้ <laughs> หาก็มาห้องมื้อนี้พี่น้อง อ่าก็เต็มอิ่มเนาะกับซองบทเพลงน้ำท่วมทินเพียและก็สาวซีดอกแคเนาะพี่น้องเนาะ
เอากะถือว่าจบลงไปเนาะพี่น้องก็ <laughs> ก็ติดๆคัดจังหน่อยเนาะเพราะว่าทั้งมือคีย์บอร์ดก็บ่ค่อยได้ซ้อมเนาะพี่น้องแต่ก่อนก็เคยลินอยู่เป็นประจำอยู่ดอกแต่ว่าเฮาบ่ค่อยได้ได้มาอ่าซ้อมคืนเนาะพี่น้อง เอาก็ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะทั้งอ้ายพงษ์สุริกุลเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะที่อ่า อ่าอยากอ่าสนับสนุนมาเป็นไม้เนาะพี่น้อง ก็เพิ่นก็คือสิเห็นหลายผลงานแหล้วเนาะที่ว่า เวลาเราเฮ็ดไปเสียงอาจสิบ่คักบ่ชัดเจนปานใดเนาะแล้วเพิ่นก็เลยอ่าเห็นใจเนาะเพิ่นก็สนับสนุนมาเป็นไม้ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ อ่า <coughs> หน้าที่การงานก็เจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆเนาะ เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ท้ายสุดก็บ่ดำขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง